สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะฮะผมมีไส้อั่วเหนือนะครับ มาชวนผู้ชมกินด้วยกัน วันนี้ได้มา3ขวดใหญ่เลยนะคุณผู้ชม
สามคนเลย
เคยกินไหมสูตรเนี้ย
สูตรเหนือเหรอ
สูตรภาคเหนือเนี่ย
น่าจะเคยนะพี่เกมแต่ส่วนมากผมชอบกินแบบอีสานเพราะมันแซ่บดี
นี่ เหรอ
ใช่
นี่ก็แซ่บนะครับ
นี่ก็แซ่บอ่ะ
เน้นๆเลยนี่
อ่า
หมูเน้นๆเห็นไหมจะมีหมู
โอเค แน่นๆเลยนะเครื่องเทศ โอ้โหดูสีก็รู้ว่าแซ่บอ่ะ
พริกขิงแตงพร้อมครับผม
อื้อหือ
นี่คุณผู้ชม
อืม
ข้างในครับผมจะมีเครื่องแบบแน่นๆเลย เครื่องรสจัดมาก
เฮ้ย
รสจัดจ้าน
มีเอ็นนี่แบบมันๆอ่ะพี่เกม
มันไม่ใช่เป็นเอ็นมันเป็นหนัง
ไม่นังเหรอเอ้าเหรอ
หนังบด
ยัดกระเทียมมัน กระเบีย เอามาจิ้ม
จิ้มวาซาบิผมลองแล้วอร่อย
ฮะ
สำหรับคนที่ชอบกินวาซาบิ
ผมขอลองหน่อย ไม่ต้องเยอะใช่ไหม
มันจะหอม
อืม ขอได้
วันนี้มีข้าวไหมนะ จัดแบบล้วนๆเลย
กินกับผัก
กินกับผักล้วนๆเลย
อ่า
ไม่เอาข้าวเลยวันนี้ เพราะว่าไส้อั่วเรามีเยอะ
โอ้อร่อยเนี่ยพี่เกมใส่กับวาซาบิอ่ะ
บอกแล้ว มันจะหอมอีกอย่างนึง
เผ็ดหอม
ใส่เยอะ มันจะได้ขึ้นสมอง
โอ้เยอะเยอะเกินก็ไม่เอา คุณผู้ชม อืม เหมือนกินแซลมอนที่อยู่ในอั่ว
เยอะเกินไป
เฮ้ยไอ้อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า
ตามด้วยพริกขี้หนูคุณผู้ชม
ห้ามไม่ฟังนะ ห้ามไม่ฟังนะ เฮ้ยทำได้เหรอ ยำ
ไม่เราต้องรู้
บาส
limit ตัวเองคุณผู้ชมว่ากินได้ขนาดไหน
เหรอ
อ่อนก็ใส่นิดเดียวนะถ้าอ่อนอ่ะ แล้วกินได้เยอะ สายแข็งเขาใส่เยอะหน่อย
โอ้ยผมยอมวาซาบิไม่ไหววันนั้นเกล็ดแล้วคุณผู้ชม
เขตทำไมเราต้องฝึก เยอะขึ้นเยอะขึ้นมันอย่าทิน
ยังกรอบ
พันนี้ล้ำนะ มันหมดมันแต่ต้นเดียว
มัน เนาะ มันเคลียร์จมูกมากเลยพี่เกมวาซาบิ จมูกผมตันๆเมื่อกี้หายไปเลย เฮ้คำใหญ่ๆคุณผู้ชม เอากระเทียมใส่ครับผม
ผักหลายอย่างก็ไม่รู้กินอะไรนะ
ใช่ <laughs> หัวกระเทียมไหลเข้าไปในกางเกงผมแล้ว
บอกกระเทียมไหลเข้าไปก็ไปเจอหัวหอมเลย หัวหอม
ตอนขายเมื่อกี้มันหล่นลงไป
เนาะ
ใช่ อร่อยอะใส่วาซาบิอร่อยมาก
ไม่ต้องใส่พริกขี้หนูเลย
อร่อย ซึ้งมากอ่ะ อ้าว
ไม่กินอ่ะ
ให้ไม่ใช่กิน
ก็ยังไม่กินอ่ะเอากลับคืน
เอ้า ก็ยังไม่ได้แปลว่าไม่กินเอาอันนี้เฉย
อีกแบบหนึ่งคุณผู้ชม ผมว่าผมชอบแบบที่เขาใส่พริกแกง
นี่แกง
ไส้อั่วพริกแกงอ่ะ ไม่ได้กินกับข้าวได้เลย
อันนั้นจะหอมกว่าอันนี้อีก
แต่นี่มันเป็นไส้อั่วเหนือนะไส้อั่วเหนือที่เขาใส่หนังใส่อะไรเนี่ย แต่นั้นเนี่ยมันจะมี อีกอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่หาไม่เจอแล้วว่าแบบนั้นอ่ะ ถ้าหาเจอเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูครับ
พริกแกง
ผมชอบแบบนั้นมันจะนุ่ม มันจะไม่แห้ง กินข้าวเหนียวได้เลย คือมันรสชาติมันจะจัดจ้านกว่านี้
อันนี้จะแบบเบาๆเนี่ยไม่ค่อยเผ็ดมาก
ก็ อ้าวนนท์ ไปกัดกับหมาเยอะ
ไม่ใช่ ม้วนเนี่ย ไส้อั่วสูตรวาซาบิ
แดดส่องแล้ว
เขารีบเด็ดมาทำไม ยังน้อยอยู่เลย ฮัลโหล <laughs>
เอา กินให้หมด
โอ้โห สามขด
3 2 กิโล โลครึ่ง
เบลเลอร์
กล่องละครึ่งกิโล เก็บได้เป็นเดือนคุณผู้ชม เนี่ยเอาเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลย จิ้มนี่ไปพี่หนูแบบไม่ต้องเลย
พี่กินหนูได้เลยนะ
แต่ต้องกัดดูดี
อยากได้ความเผ็ด ปกติผมไม่ค่อยกินแน่วาซาบิ มาใส่นี่แล้วอร่อยมากเลย โอ้โห เจอนี่หนักเลย <laughs> แกงงอ
อีมันก่อน
เยอะเกิน <laughs> ปาดแล้ว
ยังไม่โดนเลย
นี่ไง
ไอ้
หัวเร็วให้มันได้กินแบบกินวาซาบิ ผมไม่เอาแบบเผ็ดขนาดนั้นไม่ไหว บอสู้ครับบอสู้
ขดหนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะ เอาไปจะได้
แล้วมันนี่เจอแต่แตงกวาแปลกๆเลย
เอาไปจะได้
อันนี้คือเล็กตรงกลางเหมือนจากโคกอ่ะ
น้ำอ่ะ
โอ้โห กรอบมาก แตงวันนี้กรอบจริงคุณผู้ชม เหมาะขนาด เออ
ลุงคนขายบอกว่าขิงอ่อนอย่างเงี้ย
กัดไปฟันได้มากขิงอ่อน
เราก็ไม่ดูหยิบมาให้เราในถุงแล้ว นอกจากจิ้มแซลมอนได้แล้วไปยังมาจิ้มไส้อั่วอร่อยอีกอ่ะ
เข้าท่านะ คุณผู้ชม อะแดป จะอร่อย
คุณผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวเหนือมาเที่ยวได้แล้วนะครับผมบรรยากาศหนาวแล้วนะครับ ยิ่งเหนือยิ่งหนาวครับผมขนาดบ้านเราอุตรดิตถ์ยังหนาวเลยครับ
กิน
ยิ่ง ถ้าไปลำปางเชียงใหม่แถวลำพูนเชียงรายอะไรนี่หนาวแล้วนะครับผม
หัวแตก หัวแตก ขึ้น หัวแตก
กินกับผักอร่อยมากเลยอ่ะ วันนี้ นำเสนอไส้อั่วเหนือคุณผู้ชมอร่อยมากๆเลยนะครับผมหากคุณผู้ชมมาเที่ยวเหนือก็ เจอก็ลองชิมได้นะครับผมรสชาติอร่อยนะครับผม
อร่อยมาก
ถึงเครื่องครับผมถึงสมุนไพรนะครับ กินกับพริกขิงแตงนี่เข้ากันมากครับผม
กัดไปนี่เจอตะไคร้เป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยข้างใน
ให้กินร้อนๆนี่ นุ่มมากครับผมอันนี้มันเย็นแล้วครับผมถ้ากินร้อนๆมันจะนุ่มมันจะชุ่มฉ่ำนะครับผม
จะหอมกว่านี้
อันนี้ไปตลาดมานานแล้วนะครับผมมันเลยกระด้างนิดนึงนะครับแต่ก็ยัง คงความอร่อยอยู่นะครับผม วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็พบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ